สวัสดีค่ะ มา ใจได้ผลลัพธ์ดีชีวิตสดใสค่ะ
ขอให้รวยปังปัง
อะขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน อากายเป็นคนรวย ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดไป ว่าจะไม่มา
ใครทำการขายให้ขายดีขายดี
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนักเรียน
ให้เป็นหนี้
เดี๋ยวเราจะเลื่อนเวลาออกกำลังกายมาเป็นตอนแบบว่าหลังกินข้าวเช้า ออกกำลังกายกันหรือยังคะ เป็นห่วงแต่เชื่อว่าทุกคนดูแลตัวเองใช่ไหมคะลูกศิษย์ครูสิตาเนี่ยดูแลตัวเองดีที่สุด ขอให้ทองเต็มให้หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีเดินมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดได้จบเพลงนี้เริ่มเลย
มองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี อีกนิดเดียวรวยปังปังปัง
ดังเปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ อะขอให้รวยปังปัง อะขอให้ดังเปียงเปียง หนาสดมากค่ะสมทรง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน อากายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป สวัสดีโค้ชวิวสวัสดีคุณเบญญาภาสวัสดีโค้ชสร้างรวยสวัสดีครูณดาสวัสดีคุณนันพัฒน์คุณศรีกัญญาคุณนกทุกนกนะฮะ อ่าสวัสดีคุณพัชสีตานะคะคุณณภพัฒน์ ส้มหวานมากค่ะพี่นกพัชสีตานะคะหวานมากนะคะเมื่อเช้าครูคันน้ำส้มแล้ว โค้ชเชออาจารย์บัวสวัสดีค่ะคุณชยากรสวัสดีคุณก้อยสวัสดีค่ะครูสิริรักษ์สวัสดีค่ะบอสครูปาปวีนาสวัสดีค่ะคุณหญิงผุษดีสวัสดีค่ะครูออนสุภาวรรณสวัสดีคุณเหมยสวัสดีค่ะคุณสาริสาคุณกาญจนาคุณตินรดาใช่ไหมคะคุณแสงดาวนะคะ คุณโซเทียนะคะคุณแพรคุณอัชชิดาคุณจงกลบอสครูแม่ไลนะคะคุณรัตนาคุณตุ๊กตานะคะคุณกวิรดาคุณเกศรครูตอสนะคะ
ขอให้รวยขอให้
คุณวัชรีนะคะคุณสาวโอ้ บอสครูเก๋อ่านไม่ทันไม่เป็นไรเด้อพี่น้องอ่านบ่ทันเด้อ
ตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่
จะทำอะไรให้ใครออกกำลังกายแล้วพิมพ์หน่อยแล้ว
ทำอะไรให้สำเร็จทุกที
อะไรที่อยู่ตรงนี้ อะขอให้รวย
ขอให้รวย
รวยปังปังปัง ดีเลยค่ะมันเป็นช่วงที่พวกเราทุกคน ต้องออกมารักตัวเองค่ะ เป็นช่วงที่อย่าพูดว่ากักตัวลูกเขาเรียกว่าช่วงดูแลตัวเอง มันเป็นช่วงที่ฟื้นฟูสุขภาพดีที่สุดอยากนอนกี่โมงก็ได้อยากตื่นกี่โมงก็ได้สวัสดีค่ะครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตมาแล้วนะคะวันนี้นะคะมาสอนพวกเราในคลิปพิเศษนะคะคลิปสั้นสั่นสะเทือนหนึ่งเพลงแล้วเริ่มเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะสิ่งที่ครูจริงๆบอกตรงๆนะนักเรียนว่าจะไม่มาสอนนะแต่ว่าอ่ะอ่ะอ่ะเรามาให้พลังซึ่งกันและกันดีกว่านะคะเรารู้ว่าทุกคนกำลังแบบว่าครูขาว้าเว่ <laughs> โอเคเข้าใจอยู่อ่ะ ใจได้ผลลัพธ์ดีชีวีสดใสนะคะวันนี้ครูมาสอนพวกเราเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเองต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านครูเองไม่ใช่ว่าไม่เคยประสบวิกฤตของชีวิตนะคะเคยประสบวิกฤตของชีวิตคือเราไม่เหลือเงินเลยอะแล้วเราก็ไม่รู้จะยืมใครแล้วแล้วเราก็เหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีมันผ่านช่วงเคอร์ฟิวช่วงอะไรมาเยอะแยะมากเลยในชีวิตที่ผ่านมานะคะครูเชื่อว่าหลายๆคนเองนะคะก็เคยเจอช่วงที่แบบ มันเป็นวิกฤตของชีวิตเหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจัดการมันยังไงวันนี้ครูมีวิธีคิดมาเสนอพวกเราทุกคนนะคะให้พวกเราได้ไปต่อนะคะแบบหน้าสดๆเลยนะคะอ่ะมาบอกพวกเราทุกคนนะคะในฐานะที่ครูเองก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ละกันที่เดินมาก่อนนะคะเดินมาก่อนแล้วก็เออเจอทางสว่างเลยจริงๆแล้ว ครูพูดหลายคลิปแล้วล่ะเกี่ยวกับวิกฤตแล้วก็โอกาสที่คนส่วนใหญ่มองเห็นนะคะโดยส่วนใหญ่คนจะตีของล้อเปล่าแล้วก็คิดว่าครูจะไปรอดหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราไปเห็นคนข้างนอกเนี่ยเวลาเขาเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ทุกคนจะโทษเลยนะกล่าวโทษเหตุการณ์สถานการณ์กล่าวโทษโรคภัยไข้เจ็บกล่าวโทษการเมืองกล่าวโทษกล่าวโทษแม่งทุกอย่างอะ ทุกอย่าง เหมือนสวรรค์ลงโทษเรา เหมือนสวรรค์ลงโทษเราเหมือนแบบ คือ มาทำกับพจมานขนาดนี้ได้อย่างไรนึกออกว่าในชีวิตของทุกๆคนนะคะร้อยละเก้าสิบคนร้อยละเก้าสิบของเก้าสิบของเก้าสิบคือแม่งเวลาเจอเหตุการณ์ลบๆขึ้นมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า uncontrolled factor นะคะคืออะไรที่มันแบบมันไม่สามารถควบคุมได้ไม่สามารถควบคุมได้นะคะในแบบมันมาแบบเราไม่ทันตั้งตัวเหมือนพายุเข้าอะไรเงี้ยเราก็แบบควบคุมไม่ได้แต่ใช่ว่าจะควบคุมไม่ได้ซะทีเดียวมันก็มีวิธีป้องกันนั่นเองนะคะวันนี้ โดยส่วนใหญ่ธรรมชาติของมนุษย์ที่จะทำให้เราสุขภาพจิตเสียชีวีไม่สดใสผลลัพธ์ไม่ไฉไลคือคนที่โทษทุกสถานการณ์ เช็คตัวเองซิรำยองตอนนี้ โทษอะไรอยู่หรือเปล่าเฮ้ย ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้ สวยแล้วกูเป็นอยู่หรือเปล่า คุณกำลังโทษอะไรอยู่หรือเปล่าคะ แต่คุณหวังว่าคุณจะเจอโอกาสดีๆ The impossible เป็นไปไม่ได้ค่ะครูเองเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะและลุกขึ้นมาตีทุกอย่างให้มันบวกให้ได้แม้ วันมามากลูก ไม่แคร์ค่ะเราจะติดปีกเราก็บินนึกออกไหมเออ ในวันนั้นตอนที่ยังไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะลูกครูก็เป็นวันที่แบบ เหมือนคนฮอร์โมนผิดปกตินะเหมือนคนใบทองลำลึกนะคะคือคือ ผีเข้าผีออกทางอารมณ์สับสนบ่อยๆแล้วก็ชอบโทษวาสนาโทษโชคชะตาโทษหมอดูโทษทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเราเอง คนร้อยละเก้าสิบที่ทำให้ชีวิตเขาดิ่งลงชีวีไม่สดใสไปต่อไม่ได้คือส่วนใหญ่กล่าวโทษยิ่งกล่าวโทษคำถามคือเวลาเรากล่าวโทษจิตใจเราผ่องใสไหมแล้วลูก เวลาเรากล่าวโทษใครนะ อีนี่ก็รวยเอารวยเอา อีนี่ก็โชว์ความสุขจัง ชีวิตมึงจะดีไปไหนชีวิตมึงจะดีไปไหนมึงเห็นไหมนะคนอื่นเขาลำบากกันเยอะ มึงรวยจริงมึงก็ยืมเงินหน่อยสิยืมเงินหน่อยสิ หงุดหงิดทุกอย่างเลย ทำตัวไม่ถูกเนาะ ตอนกูจนนะไม่เห็นมีใครช่วยกูเลยกูก็ลุกลุกมาช่วยตัวเองเนาะ อืม โดยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบถ้าวันนี้ เรากำลังเจอคนใกล้ตัวเรา โทษคนอื่นอยู่โทษการบ้านการโทษทุกอย่าง แต่ไม่ดูว่าจริงๆแล้ว ไม่มีทุก อะไรทำร้ายมึงได้ถ้าใจมึงไม่ยอม อ่ะ ถูกไหม โดยส่วนใหญ่ มนุษย์ปล่อยให้ตัวเองแบบ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่คือทุกคนจะแบบ ตีเชงแล้วก็ตีน้ำเน่าเข้าตัวเองตีน้ำเน่าเข้าตัวเองคือเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีกจริงๆกูปล่อยความเจ็บปวดไปมันก็ไม่ได้เจ็บหรอก กรรมโกรธโทษเครียด กรรมโกรธโทษเครียดกรรมคือกรรมมันไว้ กูจะรู้สึกเคืองมึงอยู่อย่างนี้แหละ กูจะรู้สึกหงุดหงิดมึงอยู่อย่างนี้แหละบางครั้งก็ลืมด้วยนะว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรแต่กูรู้ว่ากูหงุดหงิดกูจะเก็บความรู้สึกไว้กูก็ไม่รู้ว่าเก็บแล้วได้อะไร ครูเองก็เป็นเหมือนนักเรียนที่เคยเป็นนะเพราะครูเองอยู่ฝั่งร้อยละเก้าสิบมาก่อนคือประเภทแบบ ไม่ได้ ทิฐิเราอะสูงเข้าไว้ คนเราจะมาดีกันง่ายๆมันไม่ได้ละศักดิ์ศรีเราต้องมีเนาะแม่เมืองศักดิ์ศรีบ้าบ้า ศักดิ์ศรีบ้าบ้าบวมบวม ครูเองเป็นมาก่อน เวลาโกรธเคืองอะไรใครอย่าหวังว่าครูจะขอโทษนะ มันไม่ใช่เรื่อง เสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกง แดกไม่ได้ ศักดิ์ศรีเยอะอีโก้เลอะเหลือยี่สิบบาท ก้มไม่เป็นลงไม่ได้เข็นไม่ไป อยู่บนหลังเสือลงไม่ได้เดี๋ยวเสือแดกคิดไปเองครับผม มึงคิดไปเอง มันไม่มีใครทำร้ายมึงหรอกไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใครมันเป็นของใครมันเป็นของมึง ไม่มีใครเขาทำร้ายมึงถ้ามึงไม่อนุญาต หยิบก้อนหินทุบหัวตัวเองปั๊บเจ็บจังเลย ทำไมประเทศเป็นอย่างนี้ปั๊บโอ้ย เจ็บจริงๆพ่อแม่ไม่เข้าใจปั๊บ ปากบวมปากเจอ แถมแถมไม่ปล่อยด้วยนะแถมไม่ปล่อยหินด้วยนะปั๊บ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 บ่นทุกวันอ้า จะตายห่า ทำเองเจ็บเอง ไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ต้องเป็นเอ็กต้าแสดงสดๆประหนึ่งว่าเล่นเอารางวัลออสการ์ทุก award ปล่อยสักกระจก คิดลองคิดนะลองคิดลองคิดมึงลองคิดมึงลองคิดกับว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้น นะแล้วมึงเหลือเวลาวันเดียว อ่ะมึงจะโทษคนอื่นหรือมึงจะเอาเวลาที่เหลือไปสร้างความสุขกับครอบครัวมึงอ่ะวันพรุ่งนี้มึงตายแล้ววันนี้มึงจะทำอะไรพรุ่งนี้มึงถึงเวลาตายแล้ววันนี้มึงจะทำอะไรมึงจะมีเวลาไปโกรธใครเขาไหมมึงมีเวลาจะหืมกูจะโกรธมึงยันมันตายงั้นปะ คิดสิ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  เออ โอ้โหเก่งจริงๆทำร้ายตัวเองทำไมเราต้องมาออกกำลังกายให้มันด้วยด้วยทุกข์ป่ะนั่นเรื่องดีๆคิดเป็นเรื่องทุกข์ คนตีลบแม่งลบอยู่มันนะคะมึงอย่าไปขึ้นเรือกับมันเจ้าหนามันพามึงจมตายห่านะอีจวง คนอื่นลบ ก็พอ มึงเลิกคบได้แต่ถ้ามึงลบเนี่ยงานงอกเลยนะชัดช่วยยากนะ หนูดูคลิปครูสิตาทำตามทุกคลิปเลยยังไม่เห็นผลลัพธ์เท่าไหร่ดูด้วยใจทำด้วยใจหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะกลับไปดูใหม่ <laughs> มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิมึงต้องทำด้วยหัวใจ ไม่ได้สักแต่ว่าทำโอ้โห ดูคนสอนเขาใส่ feeling ขนาดนี้คนทำทำตอนย้อน เราต้องคิดบวก เราต้องมีความสุข เราต้องร่าเริงสดใส ทุกสถานการณ์นั้นเราจะไม่โทษอะไรมึงมีความสุขมากเลย energy ของมึงสูงส่งเหลือเกินพลังงานต่ำต่ำอยากได้ผลลัพธ์สูงสูงโอ้โห อีแบตจีน มึงจะแบตหมดง่ายไปไหน โอ้โหต้องโดนเสียบตูดทุกวันแม่ด่าหน่อย again please แม่ด่าอีกโอ้ยสะใจโอ้ยมีพลังกันดีแม่ด่ามึงเป็นไรอะ ต้องโดนกระตุ้นพลังตลอดเลยแบตจีน มันเป็นยังไงต้องโดนเสียบตูดตลอดถึงจะร้อนหรือว่ายังไงอาการไหนบอกหมอสิคะ โอ้โห โทษเหตุการณ์สถานการณ์ไม่พออ่อนเปรี้ยเพลียแล้วพลังงานต่ำ ความสุขในหัวใจเกิดเป็นผีเข้าผีออกอยากก็สุขก็สุขอยากจะทุกข์ก็ทุกข์ทั้งๆที่ต้องรู้ว่าสุข ดีชั่วรู้หมดแต่งดไม่ได้ว่ะแม่แล้วแต่มึงไม่ต้องมาปรึกษา ไม่มีเวลาขนาดนั้น แม่ช่วยตอบหน่อยค่ะช่วยตอบหน่อยค่ะไม่ตอบทำไม เออ อยากได้ผลลัพธ์สูงมึงเคยเห็นคนสำเร็จคนไหนอ่ะมึงเคยเห็นคุณตันอิชิตันพูดอย่างนี้ไหม น้ำชาของผมนะครับก็ จุดกำเนิดก็เริ่มมาจากเออ มีคุณป้าคนหนึ่งไป <laughs> ซื้อชานะคะแล้วก็ ทุกครั้งที่มากินอ่ะบุฟเฟ่แล้วก็ อยากจะได้น้ำชากลับบ้านไปแล้วก็ ซื้อแกซื้ออยู่ทุกรอบแกซื้อจนแบบ ผม เห็นว่าเอ๊ะไหนๆแกก็ซื้อขนาดนั้นแหละ ทำไมเรา ถึง ไม่ทำขายล่ะ ทำไมเราเราถึงไม่ทำขายมึงเคยเห็นหรือเปล่าคนสำเร็จเขาพูดแบบแบตจะหมดแล้วท่าทางโอ้โหเงียวเหงาเห่าหอยนึกออกไหม โอ้โห นักเรียนขาบางคนไลฟ์สดคุณว่าอยู่ ไอ ซี ยู มึงโพสเป็นพลังงานต่ำมากมึงโพสไลฟ์มึงโพสอะไรของมึงแต่ละอันโอ้โห หากเราตายเธอคงสบายใจใช่ไหมเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ โอ้โหพลังงานต่ำตั้งแต่คำโพสดู Facebook รู้เลยนี่มีกรรมนะ นี่คือภาพ Facebook Profile ดำขมุกขมัวกูนึกว่าอยู่ในงานศพ กูนึกว่าผีกูนึกว่าเดคูล่ากูนึกว่าซอมบี้อะไรเนี่ย บางคนเป็นลูกตาเลือดไหลออกมาอะไรอ่ะนั่นคือโปรไฟล์ Facebook มึงเหรอนะโอ้โหมึงไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเลขศาสตร์เปลี่ยนสันดานเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มึงก่อนตอนเนี้ย ช้ำใจจังทำไงดีโอ้โห ปรึกษากูเรื่องคู่ละคะหนูอยากมีความรักดีๆทำไงมึงเปลี่ยนชื่อ Facebook กับโปรไฟล์มึงก่อนไหม โอ้โหพลังงานมึงตั้งแต่รูปแล้วก็ Facebook มึงนะตัดควรจะเป็นอย่างที่มึงพิมพ์มานะโอ้โหดึงดูดเลยภาพนี้น้ำตาร่วงมาเป็นสายเลือด ช้ำใจจังทำไงดีมึงต้องช้ำทั้งชาติแหละ โอ้โห เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนเลขสัตว์เปลี่ยนทุกอย่างไหมเปลี่ยนสันดานไหมเปลี่ยนพลังงานเลยละอีจวง พลังงานต่ำแล้วก่อนตื่นเช้ามา เหมือนหายใจจะรวยริน ชีวิตแทบสิ้นแล้ววันนี้โอ้โห เช้ามาอวยพรตัวเองแต่วัน เลิศจริงๆชีวิตมึงคงจะสดใสห่างไกลยาเสพติด โอ้โห เสพติดแล้วเกินเรื่องลบๆเก่งจริงๆพลังงานต่ำไม่พอเสือกกระเสือกกระสนไปดูอะไรที่ทำให้แบตหมดเป็นไงมึงเขาตายไปเท่าไหร่แล้ว รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว <coughs> ตายแล้วเหรอไอ้เคี้ยกูไอติดไปเนี่ยเป็นทุกอย่างอาสอกอาแสะ กระเสือกกระสนนั่นที่มึงจะให้มึงมีแสงสว่างก็มาบ้างโอ้ยอีลำยอง อ่านเข้าไปสิเสพเข้าไปมึงเป็นไงละโอ้ตายห่าตายกันทั้งประเทศแล้วตอน อะไรของมึง ถึงเวลาตายมึงตายเอง ตอนเนี้ยมึงทำตัวเองให้มีพลังงานก่อนทำแบบคนพลังงานสูงเอ้ย เชื้อโรคมันไม่ชอบอะไรสูงพลังงานความร้อนมึงมึงทำดิโอ้โห เพราะทำแบบนี้เหนื่อยวะครูทำไมเราต้องทำนอนเฉยๆก็ได้พลังงานอ๋อ ขี้เกียจขี้เกียจ จะไม่รู้จะพูดอะไรกับแกแกจะมาปรึกษาอะไรฉันนะ โอ้โหพลังงานสุดยอดแกต่ำแล้วก็อยากมีผลลัพธ์ชีวิตมึงจะสดใสยังไงอะ ไม่เปลี่ยนหาอะไรเลยทำงานอยู่บ้านตอนนี้ครูว่างจัดเลยไม่รู้ทำอะไรเอาออกกำลังกายลูกออกกำลังกายโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยตอนนี้เครียดเครียดมึงจะเครียดทำไม หาทางออก มึงจะมองทางตันเพื่ออะไร ถ้าคนที่เขาเหลือยี่สิบบาทเขารอดได้ในวิกฤตเขาจะฆ่าตัวตายเขาเหมือนยืนสอนมึงเนี่ย มึงช่วยทำหน่อยไหมน้องเขาว่าสอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์มึงทำสักร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมน้อง โอ้เขาใส่ feeling ขนาดนี้ครูสิตาสอนมึงอย่างนี้เหรอ เราไม่ต้องมีพลังงานอะไรมากมายนะนักเรียนเราแค่แบบ มีความสุขในหัวใจ แล้วก็เชื่อนะคะว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับพวกเรา มีความสุขเข้าไว้ ถึงแม้เราจะโดนสามีกลั่นแกล้ง เพื่อนๆเราอาจจะเลิกคบเรา เราอาจจะร้องไห้เสียใจ แต่เราก็จงมีความสุขไว้โอ๊ย มึงสู้เขาไม่ทันหรอก โอ้โห เวลาเรื่องลบๆเนี่ยมึงแดกหัวผัวมึงโมโหคนอื่นมึงปี๊ดปาดโกธาอย่างกับโยนระเบิดปรมาณูแต่เวลาเรื่องดีๆมึงทำอ่อนอ่อนไม่ทันหรอกอีจวงไม่ทันหรอกคนอย่างมึงไม่ทัน ทำไมครูสิตาสำเร็จเร็วกว่าแสงโอ้โหมึงดูพลังงานกูฟาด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  กูถึงแล้ววงแหวนดาวเสาร์ มึงอยู่ไหน สะพานควายแยกซ้ายมือ ยังไม่ไปไหนแม่สามปียังนั่งอยู่สะพานควายแยกซ้ายมือแม่มารับหนูหน่อยอะไรของมึงกูไม่ไป มาเองตะเกียกตะกายมาเองโอ้ยมาดูครูสิตาเขาหน่อยเขาอัปเดตผลลัพธ์ไปถึงไหนเป็นไงแทงตาพอไหมนะ มึงถึงไหนแล้วล่ะที่เก่าเวลาเดิมครูเอ้ยเลิศ เอาอย่างมึงอะ เหลือใจ โอ้โห มีลูกคอด้วย เออ พลังงานทำให้มันสูงๆเข้าไว้ลูกโอ้ยถ้ามึงจะเด้ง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 แล้วมึงตายอย่างน้อยมึงตายแบบมีความสุขสังขารไม่เน่าไม่เหม็น โอ้ยคนทุกข์ตายตัวเหม็น คนสุขตายไม่ค่อยเหม็นละ เฮ้ย แม่หนูละลิละลีไม่ค่อยเป็นมึงอย่ามาฟอร์มตอนมึงผสมพันธุ์มึงละลิละลีเป็น อย่ามาฟอร์ม มึงโกหกกูจะตามไม่ได้หรอก ทุกคนแม่งมีความแรดอยู่ในตัว แต่มึงช่วยมาแรดด้านดีไม่ใช่เป็นแรดด้านแบบสีแรดเอาผัวเขาอันนี้ไม่เอา ลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองเฮ้ยภาวะอย่างนี้มึงต้องออกมาแบบเออสปุนสเปอร์จิจาดกันหน่อยเร็วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราช่างแม่งอะไรจะเกิดกูเบิกบานไว้ก่อน เดี๋ยวมึงดีเองความทุกข์ความโศกความโลภความภัยเสนียดจันไรไม่เข้าใกล้มึงเพราะมันเห็นมึงมีความสุขมันไม่ชอบ มึงนึกถึงผีดิถ้าผีจะสิงมึงว่ามันจะสิงคงเบิกบานไหมอีนี่ยิ้มอยู่ <laughs> ละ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 ผีจะสิงไหมกับอีกคนนึง มึงเป็นผีมึงจะสิงใคร ก็ต้องสิงคนที่แม่งจิตจิตอ่อนจิตตกจิตแบบโสโครกสกปรกมึงนึกออกไหมอ๋อวันนี้มึงอยากให้พระเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมึงมึงทำตัวล่าเริงหน่อยอย่าทำตัวเหมือนอยู่ในนรกบอกไม่รู้กี่คลิปแล้ว แชร์จ้างเรื่องลบ มึงเป็นประชาสัมพันธ์ให้นรกไงนรกจ้างมึงเท่าไหร่แล้ว มึงไม่ร้อนไงแล้ว ประชาสัมพันธ์เก่งจังด้านลบนะแกอ่ะโหมันเป็นยังไง เขาจ้างแกเท่าไหร่แล้วแกแชร์เรื่องราวลบๆนะ แกทำให้ใครมีความสุขบ้างยัง วันๆแกแชร์แต่เรื่องลบๆๆๆแล้วแกก็ไปถามเพื่อนว่าเป็นไงมึงช่วงนี้เพื่อนมึงประสาทแด กเออกูประสาทแดกเหมือนมึงต่างคนต่างพากันประสาทแดกจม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 อยู่คลองเท่าตาตุ่ม ทั้งทั้งที่มึงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดคลองแค่ตาตุ่มเนี่ยแต่หาเรื่องเอาเรื่องลบๆมาเอาหัวจุ่มคลองเล่นกันมึง หายใจไม่ออกเลยว่ามึงว่าไหม กูว่างั้นหายใจไม่ออกมึงเป็นไรอ่ะ มึงเงยหน้าขึ้นมามองฟ้ามันยังมีอากาศมันยังมีหาอะไรอยู่มึงจะเอาหน้าก้มไปทำไม อีน้ำคลองตะตุ่มมึงของมึงอะ โอ้โห ยอมใจ นี่ครูสิตาต้องสอนขนาดนี้หรือเปล่า เบิกบานสิคะม้วนหางสิโลกเออ ไม่มีคนอย่างเราโลกคงเงียบเหงาและเศร้าส้อย เอ้ย นึกออกไหม ประชาสัมพันธ์หน้าดีสวยเบิกบาน ละลิกละลีอยู่บ้านโหมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดมึงอยากนอนกี่โมงก็นอนมึงอยากตื่นกี่โมงก็ตื่นแต่อย่านอนดึกอย่านอนเกินตีสองไม่งั้นร่างกายมึงพังอ่าเชื้อโรคกระโดดหามึงอีกนอนไปจะนอนกี่โมงจะนอนเที่ยงคืนก็นอน เช้าก็ตื่น ออกกำลังกายกินข้าวมีความสุขทำงานอุ้ยเบิกบานล้านลาเสพเรื่องราวดีๆพัฒนาตัวเองมันเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิต ม้วนหางสิโลกมีความสุขสิคะ ชีวิตมึงจะได้สดใส ไม่ได้ไปหมกตัวอยู่กับวิกฤต อยู่แต่ทางตันทางออกไม่มาสักที เช็คตัวเองพลังงานสูงหรือพลังงานต่ำ พอเอาไว้ต่อพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึง ตอนนี้เนื่องจากรัฐบาล เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะประกาศใช่ไหมว่าไม่ให้ซ่องสุมรวมตัวกัน <laughs> ซึ่งครูสิตาจะมีสัมมนาใช่ไหมสี่ห้าหกก็คงจะต้องเลื่อนแล้วล่ะนักเรียนค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่จะคืนเงินนะคะหรือว่าจะรอในรอบ เออเดี๋ยวพอเขาสถานการณ์ดีเดี๋ยวเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ได้เรียนกันอยู่ดีเนาะแกก็ นั่นไปนะแกก็ถ้าเกิดแกจะคืนเงินนะนะก็ภายในถึงพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะนะก็ทักไปนะที่สมัครที่ไหนก็ไปทักที่นั่นน่ะนะคะ ไลน์ แอด shop teacher สิตา ไลน์ แอด shop teacher สิตานะคะของเงินคืนนะคะแล้วก็จะถอดออกจากคอร์สทั้งหมดเลยนะคะทั้งกี่คอร์สก็ออกไปนะคะถ้ามาใหม่ก็ราคาใหม่นะคะคนที่อยู่ก็รักสิทธิ์รักษาสิทธิ์ราคาเดิมไปนะคะดังนั้นแจ้งมาเพื่อทราบนะคะทุกสัมมนาครูสิตาจัดอยู่แล้วค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันเกิดอย่างเงี้ยกูจะทำยังไงล่ะอีเจืองนะคะ คำว่าสัมมนามันก็คือต้องจัดเป็นสัมมนานะคะสัมมนาออนไลน์มันก็ต้องมีสัมมนาออนไลน์มันต้องมีคนมาเรียนด้วยเพื่อ ทำภารกิจกันทีนี้มันจัดไม่ได้นะคะก็เลยอย่างที่บอกค่ะก็ขอเลื่อนไปนะคะแต่ครูเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็คงสถานการณ์ดีขึ้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะคะในภาวะวิกฤตแบบนี้อยู่บ้าน นะคะช่วยทำตัวอยู่บ้านอย่าออกไปไหนมากนะคะละลิกละลิอยู่บ้านนะคะเทรนตัวเองอยู่บ้านสร้างความสุขอยู่บ้านสร้างพลังอยู่บ้านเดี๋ยวผลลัพธ์ใหม่จะมาถามตัวเองว่าเราหมดพลังหรือเรามีพลังวินาทีนี้เรามีพลังขึ้นหรือเปล่าเช้ามาเรามีพลังมากกว่าเดิมหรือเปล่าดังนั้นนะคะ เหมือนกันนั่งสมาธิทุกอย่างเลื่อนหมดนะคะเลื่อนไปก่อนใครจะขอคืนเงินแจ้งครูได้เลยนะคะในกลุ่มสำหรับนั่งสมาธิสำหรับคนที่อ่า แจ้งในกลุ่มใช่ไหมสำหรับคนที่ลงสัมมนาทักที่ ไลน์ แอท ช็อป ทีเชอร์ สิตานะคะขอคืนเงินนะคะแต่คุณก็จะไม่ได้ราคานั้นอีกตลอดไปเพราะว่าราคาถ้า สถานการณ์ดีขึ้นก็คือคุณจะคนละราคาละนะคะดังนั้นสิ่งที่ครูบอกค่ะว่า ครูเองสร้างสัมมนามาโอ้โหไม่รู้กี่คอร์สกี่แคมป์ค่ะนะคะเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้ทุกคนได้มีขวัญกำลังใจมีพลังมากขึ้นในการสร้างชีวิตที่ไปต่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่มองหาโอกาสนะคะดีๆตอนนี้ค่ะครูเองเปิดสำหรับคนที่อยากไปเรียนรู้ออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะตอนนี้ครูมีเปิดนะคะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นผู้นำหลักแสนภายในหนึ่งอาทิตย์ของครูนะคะ วี ไอ พี ที เอส ดับเบิลยู Teacher Sita สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะก็ได้เรียนคอร์สนี้นะคะเพื่อช่วยคนจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเออโลกบังคับให้ทำออนไลน์ทำยังไงดีนะคะครูมีระบบรองรับให้พวกเราได้มั่งคั่งร่ำรวยกันด้วยก็สามารถนะคะที่จะทักรุ่นพี่เราไปนะคะมันจะสมัครอยู่ที่ ไลน์ แอท ที เอส ดับเบิลยู Teacher Sita นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณเลือกรุ่นพี่ได้เลยว่าคุณจะให้ใคร train คุณแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะตอนนี้ครูช่วยรายได้ครูช่วยเต็มที่ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสามารถฝากร้านได้ส่วนใครอยากให้ครูช่วยรีวิวให้ครูไม่คิดค่าตัวสักบาทเลยนะคะไม่คิดค่าตัวสักบาทเลยคุณจะเป็นของกินของใช้นะคะครูช่วยรีวิวให้นะคะคุณขายได้ขายไปครูช่วยหาออเดอร์ให้จะมีกี่ชิ้นกี่อันครูตอบไม่ได้นะคะครูช่วยหาออเดอร์ให้ใครมีของกินของใช้ก็สามารถทักที่ ไลน์ แอท โค้ดขีดล่างสีตา แอท โค้ดขีดล่างสีตานะคะส่งมานะคะแอดมินเราพร้อมตอบแล้วว่าคุณส่งมาที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูรีวิวให้ครูขอรีวิวตามความจริงนะคะว่าดีไม่ดียังไงถ้าเป็นของใช้ครูอาจจะตอบเลยไม่ได้ทันทีว่ามันดีไม่ดีครูก็จะหยิบขึ้นมาเฉยๆว่าอ่ะอันนี้นะเขาส่งมาแบบนี้นะคือคนไทยมีน้ำใจแค่นั้นนะคะส่วนถ้าเป็นของกินครูจะชิมเลยว่ามันดีไม่ดีนะคะครูก็จะ ขออนุญาตรีวิวตรงๆนะว่าอ่ามันเค็มไปว่ะสำหรับครูหรือเฮ้ยมันอร่อยว่ะก็จะบอกว่าอร่อยนะคะเคยมีลูกศิษย์ครูขายขนมมั้ง ส่งมาให้ครูกินครูก็กิน <laughs> กินไม่คิดอะไร อันนี้ เราไม่ต้องมาโลภนะครูแค่เราเฉยครูกินกินกินปรากฏว่านะคะสร้างโรงงานเลยค่ะ ครูกินไปยอดออเดอร์เป็นล้านนะคะคุณไม่ต้องคาดหวังว่าออเดอร์คุณจะได้เป็นล้านนะคะไม่ต้องคาดหวังสบายๆแค่คิดว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะมาให้ครูหาออเดอร์ให้เขาแต่เขาคิดว่าเขาส่งมาให้ครูกินนะคะตอนนั้นน่าจะเป็นขนมอะไรสักอย่างเหมือนคอนเฟกอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แหละนะคะ สร้างโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เป็นไงครูตอบไม่ได้นะคะสำหรับ ใครที่อยากกินหมูแดดเดียวเออนะหมูแดดเดียวนครสวรรค์ของแม่เมาอร่อยมากนะฮะเนี่ยนะคะอ่ะใครที่อยากจะให้ครูช่วยรีวิวอ่ะก็ทักไปแล้วกันโดยเฉพาะของกินนะครูถือว่าครูช่วยได้อย่างส้มพี่นกก็ส่งมาเดี๋ยวครูเอามาคั้นแล้วครูจะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งเสื้อผ้า handmade ได้ไหมได้ก็เดี๋ยวครูใส่แล้วครูก็รีวิวให้หนูก็เอา cap รูปครูไปครูอนุญาตหมดเลยถือว่าครูช่วยนะคะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะที่เหลือค่าตัวครูแพงนะดังนั้นเนี่ยเหมือนมีคนมาไลฟ์กับครูอ่ะขายเลยวะ อาหารเสริมมั้งไลฟ์เดียวเป็นล้าน คือคนของครูสิตาค่ะพร้อมกินพร้อมใช้พร้อมจ่ายพร้อมซื้อพร้อมอุดหนุนเป็นคนดีทั้งนั้นเลยคนของครูสิตาใครที่อยากให้ครูช่วยรีวิวย้ำอีกครั้งทักที่ไลน์แอดโค้ดขีดล่างสิตา คุณต้องรีบนะคะเพราะถ้ามันมาล้นมากดิฉันรีวิวไม่ทันช่วยไม่ได้นะคะดังนั้นใครส่งก่อนครูก็จะช่วยก่อนดังนั้นคุณต้องรีบนะคะเพราะครูอาจจะรีวิวให้คุณไม่หมดก็ได้ถ้าเกิดคุณมากันเป็นพันๆชิ้นดิฉันจะแกะหมดยังไงนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมส่งที่อยู่ติดต่อด้วยเพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้โพสต์ว่าเออไม่ใช่โพสต์สิครูจะได้บอกเขาว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยสมมติว่าคุณขายอ่า ปลาหมึกกรอบครูชิมแล้วครูว่าเฮ้ยอันนี้มันเผ็ดแจ๋วว่ะรุ่นรุ่นเผ็ดจี๊ดอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อย ครูก็บอกช่องทางการติดต่อไปลูกค้าไปติดต่อคุณคุณจัดการเอาเองนะไม่เกี่ยวกับครูแล้วนะครูถือว่าครูช่วยเราได้เท่านี้ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะอะไรที่ครูช่วยได้ครูช่วยทุกอย่างเลยนะคะครูถือว่าเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นคนเหมือนกันบนโลกใบนี้ดังนั้นนะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตานะคะอ่ะรักกันชอบกันก็กดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนดูแลตัวเองนะเว้ยล้างมือให้สะอาดนะคะใส่แมสด้วยปิดปากอย่าออกไปไหนในช่วงนี้นะคะช่วยกันดูแลประเทศเราช่วยกันดูแลทุกๆคนเราไม่เห็นแก่ตัวนะคะ อะไรที่เขาให้ทำทำตามกันนะแล้วมันจะได้คลีนแล้วก็ประกาศชัยชนะอีกครั้งพร้อมกันทั่วโลกค่ะครูเชื่อว่าโลกนี้จะหายไปนะคะโลกร้ายๆนะจะหายไปแล้วเจอผลลัพธ์ใหม่ที่ใส่ใจของพวกเราทุกคนเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจกับสิ่งดีๆรอเราอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้พวกเราทุกคนโชคดีนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เลิฟยูนะสวัสดีค่ะ รักนะ